ครับผม ครับผม EP 3 หลังจากพาชมต้นไม้แล้วนะครับ เบิ่งข้าวนะครับ เบิ่งข้าวในนานะครับ นาเฮานะ ถ้าความอุดมสมบูรณ์สมัยเฮาเรียน เฮาก็จะบอกว่าในน้ำนะครับ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว บนคูคันนาก็ต้องมีต้นไม้นะครับ นี่เด้อต้นไม้เด้อ เมื่อกี้พาเบิ่งแล้วนะครับ นาย hongsa ก็ปลูกไว้หลายนะครับ เขาก็ว่า โอ้ย นาย hongsa นี่คือผีบ้าแท้ ไฮ่นาดีๆ มาไถปลูกนั่นปลูกนี่ ปลูกไผ่ ปลูกต้นไม้นะครับ กะนาย hongsa ก็มองแล้วว่า มันควรจะมีพวกไม้พวกนี้เป็นบำนาญเนาะ เป็นไม้บำนาญไว้แต่ใช้สอยนะครับ ต่อไปการเฮ็ดข้าวเฮ็ดหยังมันก็นะครับ เฮาก็เฮ็ดเพื่อนะครับ พออยู่พอกินนะครับ เพราะว่าราคามันก็ผันผวนนะฮะ ต้นทุนสูงนะครับ ถ้าจะเฮ็ดเป็นอาชีพหลักคือสิบ่ได้นะครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับ มุมพุ้นนาย hongsa ก็จะปลูกพวกต้นสักเนาะ ต้นสักนั่นก็ 5-6 ปีนะครับ ก็เริ่มมี เขาเอิ้นหยัง เริ่มซัดขึ้นแล้ว ออกเป็นหน่วย ออกเป็นผล ออกเป็นเมล็ดแล้ว ตกหล่นลงมาก็จะเกิดพวกต้นน้อยๆ อีกเทื่อหนึ่งเนาะ อันนี้เบิ่งบรรยากาศของข้าวนะครับ ข้าวเจ้านะ ข้าวเจ้า ข้าวเจ้า แล้วก็จะนี้จะเป็นสระน้ำเนาะ สระน้ำ สระน้ำ โอเค โอเค เดี๋ยวนาย hongsa ไปพาไปเบิ่งต้นสักหน่อยหนึ่งเนาะ กระซิบเบิ่ง เบิ่งไปนำกันนะครับ ลงไว้ดูๆ หรือถ่ายคลิปดูๆ เนี่ยนะครับ มันบ่มีหยังหรอกครับ อย่างที่นาย hongsa บอกว่า เฮาทำงานนะครับ การพักผ่อนแนวทางหนึ่งนะครับ แต่ละคนก็จะบ่เหมือนกันเนาะ บางคนก็มักอยากไปเที่ยว เที่ยวป่า เที่ยวเขานะครับ ชมสถานที่ต่างๆ ไปทำบุญ บางคนก็ถือว่าเป็นการไปเที่ยวไปพักผ่อนเหมือนกันนะครับ หรือจะไปห้าง บางคนก็มักห้างเนาะ ห้างสรรพสินค้า หรือสถานที่คนหลายๆ ไปกินกาแฟนะครับ ไปกินกาแฟก็ถือว่าการพักผ่อน การเที่ยวนะ นาย hongsa ก็นี่แหละ เห็นต้นไม้ต้นไหลที่เขียว ฝนตกเห็นน้ำเห็นท่า เห็นต้นไม้ต้นไหลนะครับ เห็นแผ่นดิน เห็นขี้ดินนะครับ นั่นมีการเปลี่ยนแปลง เฮาก็ดีใจนะ อันนี้คือต้นสักเนาะ ต้นสักของนาย hongsa เบิ่งสภาพนะครับเนาะ เอาปลูกนะครับ ปลูกทันทีนะ อันนี้ก็จะเป็น จะอยากให้เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ อยากเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ อุโมงค์ต้นไม้ของเฮา เนาะ บ่ไกลเกินเอื้อมนะครับเนาะ โอเค เดี๋ยวพาเบิ่งต้นสักนะครับ ต่อนะครับ เมื่อกี้หลังจากเบิ่งข้าวเบิ่งหยังครับ ใน hongsa ก็ จริงๆ ใน hongsa เนี่ยเฮ็ดถนนแบบนี้นะครับ แบบนี้ไว้อ้อมนะครับ รอบนะครับ รอบที่นาบ้านนาไร่ทรัพย์ hongsa นะครับ ความกว้างนะครับ ความกว้างของถนนเนี่ย ใน hongsa ตีไว้เกือบ 4 เมตรได้ตอนนั้นนะครับ เฮาก็ปลูกต้นไม้ใส่แหน่นะครับ ถ้าคนที่วางแผนจะเฮ็ดเนี่ย ใน hongsa แนะนำว่าให้เป็นถนนที่กว้างกว่านี้เด้อนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเฮาจะปลูกสองแนวนะครับ สองแนวบ่หรือแนวเดียวนะครับ แต่เฮาจะมีการเข้าถึงพื้นที่เนี่ย โดยถนนแบบนี้นะครับ เชื่อม มันก็จะสะดวกสบายกับเฮานะครับ ในการที่จะเข้าพื้นที่นะครับ การดูแลรักษานะครับ ปุ๋ยคอกปุ๋ยหยัง หรือการขนผลผลิตนะครับ มันก็จะง่ายนะครับ อันนี้นาย hongsa เฮ็ดถนนแบบนี้นะครับ อ้อมที่นะครับ อ้อมที่ทั้งหมดนะครับ นาย hongsa เฮ็ดไว้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าปลูกต้นไม้ก็ลองแผนอีกเทื่อนึงว่าเฮาปลูกต้นอิหยังนะครับ แล้วมันจะกีดขวางทางจราจรบ่ หรือเฮาวางแผนจะเอารถอิหยังเข้ามานะครับ ถ้ารถซาเล้ง รถมอไซค์ ปิกอัพน้อยๆก็ได้ หรือรถอีแต๊กอีแตนได้นะครับ แต่ถ้า 10 ล้ออิหยังเนี่ยอาจจะเข้ายาก เฮาก็ลองเบิ่งครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันเนาะ กะนาย hongsa ก็จะ มื้อนี้ก็จะมีฝนตกรินๆ หย้อยๆ ปลูกไว้หลายอย่างนะ นี่ <coughs> ต้นไม้ต้นไหล ต้นบักม่วง ต้นบักมี่นะครับเนาะ ฝั่งแนวนี้มันจะน้ำท่วมนะ มันก็จะเริ่มต้นนี้น้อยอยู่ โอเค โอเค พาเบิ่งบรรยากาศแค่นี้ล่ะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ